ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามสิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนแม่สี Uc พระโคซิ่งเลและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง เปิดมองเอาเปิดมองแล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเปิดเพียงไปกับบ่มีประโยชน์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปกับคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเลี้ยงกันเลยครับพี่น้องครับเอาโค้มแดงนี่ก่อนครับ เดี๋ยวพะยางเมืองครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับ ลูกสาวอายุสองเดือนครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับงัวลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ โคมนี้ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ แล้วแม่ลูกผูครับงัวลูกแรกครับ แม่กับบ่สูงหลายแล้วครับพี่น้องครับร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับ ลูกชายอายุ สามสี่เดือนครับพี่น้องครับ ครับตัวอย่างอยู่นี่ครับ สำหรับคมนี้ก็เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันด้วยครับพี่น้องครับ ตัวเท่ามุมนี่ด้วยครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่นหันหน้ามานี่ครับตัวลูกชายเพิ่นครับพี่น้องครับ เป็นชัดๆครับพี่น้องครับ แม่ลูกผูงัวลูกแรกครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทได้ครับพี่น้องครับ วันนี้แม่ลูกผูลูกตัวที่สองครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองครับ นี่ตัวลูกชายเพิ่นครับ ลูกชายอยู่สี่เดือนนะครับพี่น้องครับ ครับใจชัดๆครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ แม่เครื่องดำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคมนี้ก็เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองชุดสามตัวนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่แยกลูกก็ได้ลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ เพิ่งแยกไปเมื่อวานครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกผู้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับ ถึงว่าบดเครื่องดำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆเอาไปท่อมไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ของเขาตัวผู้ อายุหาเดือนนี่ครับพี่น้องครับลูกผสมบามันครับนี่ตัวไส้เมานี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับตัวผู้สีแดงตัวไส้เมาเด้อครับพี่น้องครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ พร้อมกับเล่สาวน้อยอายุสี่เดือนกันครับพี่น้องครับ เล่พ่อพ่อเมืองอยู่เด้ครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับสามตัวนี้เอาไปแค่สองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ แค่สองหมื่น สามพันบาทครับได้งัวสามตัวด้วยครับพี่น้องครับ ได้เล่ได้บามันได้แม่ไทยกลางครับพี่น้องครับสามตัวสองหมื่นสามพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ ทีนี้ผ่านไปนะครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองแม่ลูกเมีย แม่กับบ่สูงหลายแต่ว่าใจลูกกะ ถือว่าดูดีในเกียรติของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ แม่เป็น ไทยกลางบ้านเฮาพาเล่ครับพี่น้องครับลูกเป็นลูกผสมบามันลูกหัวโล้นเด้อครับพี่น้องครับลูกสาว ลูกสาวอยู่สามเดือนครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ออกเล่แล้วว่า ใจลูกแน่นอนอยู่เด้อครับพี่น้องครับใจลูกบดเด้อครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นแดงๆนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกสาวมันงามครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองนะครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอะไรออกนะครับ นี่ครับตัวลูกสาวมันครับพี่น้องครับ ลูกสาวกับพ่อเมืองได้พ่อไปวัดไปไหว้อยู่ครับพี่น้องครับ ครับตัวเมียเพิ่นครับ สำหรับแม่นี่มีนมติงนะครับพี่น้องครับ มีนมติงครับติงหน่อยหนึ่งทอดต้มหิววันนี่ครับ สมืออย่าไปถือมันครับพี่น้องครับบ่ต้องมันพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับสำหรับ พวกนี้เอาไปสองหมื่นสองพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับลูกเมียลูกตัวที่สองครับ อันนี้เมื่อมึง เมียลูกเมีย นี่ครับลูกตัวที่สองกันครับพี่น้องครับ เมียไทยกลางบ้านเฮาเมียโบดครบเครื่องนะครับลูกสาวผสมชาโลเล่ครับพี่น้องครับ ใจลูกนี่ ก็ถือว่า งามในเกียรติของเพื่อนแหละครับพี่น้องครับลูกตัวหนาๆครับพี่น้องครับ ครับแม่ก็สูง ร้อย ยี่สิบห้าบวกครับแต่ว่าได้อ้างได้งัวดูกหมูครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพื่อนครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับสองหมื่นสี่พัน ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับมึงช้าๆครับพี่น้องครับ ลูกสาว เอ่อถือว่าหนมนมแม่ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวออกเล่มันแล้วครับพี่น้องครับเงี้ยหนาๆครับสองหมื่นสี่พันบาทได้ครับพี่น้องครับ สาวอยู่สามสี่เดือนนี่ครับพี่น้อง กินยาดีครับผูกรามได้ครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมีย ง้อลูกแรกนะครับพี่น้องครับมือว่านนี่ เฒ่าแจ้ผสมไปแล้วโค้มโตนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับ เพิ่นขึ้นแห้งก็เลยเลียตนเพิ่นก็เลยผสมครับพี่น้องครับ ก็สิปรับราคาขึ้นอีกเด้อครับพี่น้องครับบวกค่าผสมไป หนึ่งพัน บาทครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับลูกสาวอายุห้าเดือนนี่ครับพี่น้องครับ บวชครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนใจลูกงามเลยครับพี่น้องครับผสมพอบามันเอ่อพอบามันแดงไปครับพี่น้องครับ บามันเสื่องละพันน้ำบานนี่แหละครับโค้มโตครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้องสิสนใจ สิยกก็ได้นะครับยกกับผมก็สิปรับลดราคาลงให้อีก ถ้าเอาคู่กันผมลดลดให้คมละพันครับพี่น้องครับ ลดให้คมละพันจับคู่ใดก็ได้ครับพี่น้องครับ มักตัวใด จับคู่ใส่กันมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่น้องครับนี่ครับ สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำกฎกติกาทางข้อกับเช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังโทรมาได้ครับเพราะว่างัวเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมฆาครับพี่น้องครับเพราะว่าชิมเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ชิมเฮาถ่ายทำแบบสดๆหม่องดีก็ลงหม่องบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมคลิป ของทางช่องสิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ เนี่ยเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากครับฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากติดตามฝากอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮานะครับพี่น้องครับ ขายงัวราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำ บ่เอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับพี่น้องครับ ได้งัวสมเหตุสมผลไปเลี้ยง ไกลกว่าสองร้อยกิโลเฮาก็ส่งนะครับเฮาส่งทั่วประเทศครับว่าจะโทรมาพูดคุยกัน ลงโตครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปคิดเป็นกิโลหรอกครับค่ารถถ้าเลยสองร้อยกิโลไปครับพี่น้องครับ ว่าจะคุยกันลงโตซอยกันเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับให้มันอยู่ได้ทั้งสองฝั่งครับฝั่งซื้อไปก็เป็นงวดถือที่สุดฝั่งผู้ขายก็ให้อยู่ได้ครับเพราะว่าซุมื้อนี้ หากำไรหลักสิบหลักร้อยครับพี่น้องครับขอนำเรียนตรงๆนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องมั่นใจว่าซื้อได้ก็จงโทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ